เรายกเครื่องจักรลงก่อนนะครับไหวกันไหมเนี่ย ต้องเอาชุดเล็กนะครับ ก็ประมาณพอดีประตูนะครับนี่ฮะพอดีประตูนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมสนาม DMK Arena นะครับซึ่งสนามเนี้ยสร้างเสร็จมาแล้วนะครับประมาณ1ปี10เดือนนะครับ ก็จะมีโครงงานโครงหลังคานะครับดูจากงานนะครับทั้งโครงหลังคาแล้วก็สนามขนาด 25 40 2 สนามด้วยกันนะครับผมฮะ สภาพสนามนะครับผ่านมาแล้ว1ปี10เดือนเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับฮะแล้ววันนี้ที่เราจะมาเนี่ยก็คือมา maintenance นะครับ maintenance ในเรื่องของการปั่นหญ้านะครับสนามจะครบ2ปีแล้วในเรื่องของการรับประกันสนาม นะครับ ทางบริษัททีมเทิร์ฟเนี่ยก็รับประกัน การดูแลสนามนะครับ2ปีนะครับวันนี้ ก็ เราก็เข้ามาดูแลสนามตามสัญญานะครับ ก็จะเห็นนะครับการปั่นสนามก่อนปั่นปู ปั่นให้เกิดความนุ่มขึ้นแล้วทำให้หญ้าเนี่ย หญ้าและเม็ดยางเนี่ยสม่ำเสมอทั่วทุกพื้นที่นะครับผมฮะ